หามานานแล้วร้านแบบนี้ในที่สุดก็จะจนได้ <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ที่น้ำค่อนข้างใสๆเส้นบะหมี่ป๊อไม่เหมือนใครน้ำซุปกลมกล่อมไม่เค็มเกินไปเนื้อเป็ดไม่มีกลิ่นเลยสักนิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเปิดใหม่ใกล้ๆเดอะไนน์พระรามเก้าทีเด็ดบะหมี่ป๊อแห้งเป็ดตุ๋นหรือจะเป็นเครื่องในชนิดต่างๆเรียกว่าครบเอาเป็นว่าสายก๋วยเตี๋ยวเป็ดห้ามพลาดเด็ดขาดสวัสดีขอรับค่าแอดมินเต้จ๊าบและนี่ก็คือคุณออยนะครับเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าเป็ดพะโล้พระรามเก้าร้านอยู่แถวห้างเดอะไนน์พระรามเก้า สี่สิบเอ็ดร้านเพิ่งเปิดแท้ๆแต่คนเริ่มเยอะจงแสดงวิชาเป็ดพะโล้ของเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> อย่างแรกที่รู้สึกคือร้านนี้สะอาดมากๆเจ้าของร้านบอกว่าเรากินยังไงลูกค้าก็กินแบบนั้นเลยน้ำซุปเชงเชงกลมกล่อมพิถีพิถันจากวัตถุดิบที่คัดสรรอย่างดีเอกลักษณ์บะหมี่ปอเส้นหนาใหญ่ขอทดสอบวิชาอีโต้บินพะโล้แยกล่างเป็ดที่นี่เนื้อนุ่มและชุ่มฉ่ำในไม่มีกลิ่นสาบเลยสักนิดทำได้อย่างไรสำหรับอาหารเหมือนจะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าเมนูแรกเส้นเล็กน้ำเป็ดพะโล้น้ำซุปเป็นแบบใสๆไม่เค็มเกินไปซดได้จนหมดถ้วยเส้นเล็กเป็นแบบที่ชอบเลยเหนียวนุ่มหนึบหนับไม่บาดเป็ดก็ไม่มีกลิ่นสาบอะไรทั้งสิ้นอร่อยมากต่อมาเมนู signature บะหมี่เปาะแห้งบะหมี่เปาะเส้นใหญ่หนึบหนับเป็นเอกลักษณ์หอมกลิ่นกระเทียมเจียวรสชาติเบาๆปรุงยังไงก็อร่อยไส้แก้วของโปรดของใครหลายๆคนกรุบกรอบไม่คาวส่วนนี้คือเมนู เอ็ม วี พี เป็ดพะโล้สับต้องสั่งอร่อยลื่นๆไม่มีกลิ่นยิ่งจิ้มลงไปในพริกน้ำส้มสูตรพิเศษของทางร้านมันสุดยอดอร่อยมากๆๆๆใครที่ชอบแท้พวกอะไรก็มีหรือจะเป็นข้าวหน้าเป็ดร้านก็จะมีทั้ง indoor และ outdoor ติดแอร์ด้วยและนี่ก็คือร้านเป็ดพะโล้พระรามเก้าพระรามเก้า สี่สิบเอ็ด